พี่เปาพี่
ฮะครับ
พี่เปา
ครับ อาบน้ำอยู่ครับ
พี่เปาพี่
ครับว่าไงครับน้องอาบน้ำอยู่ครับ
พี่เปา
ครับ อยู่นี่ครับ อ้าวอยู่ไหนอะ
เฮ้ยไม่ตาผมเป็นงี้วะ เดี๋ยวนะ ไม่ตาลอยยังวะ พี่เปาพี่
ว่าไงว่าไงน้อง
พี่กำลังจะหงุดหงิดนะพี่เมื่อกี้ ครับพี่
คุณกินเรื่องอะไรครับ
ผมต้องการ ผมต้องการสปอนเซอร์ครับ
ฮะ
อ้าวพี่บอกว่าถ้าอยากได้สปอนเซอร์มาถามพี่ว่าได้อะไรบ้าง ได้ตัวไหนบ้าง
อ๋อสปอนเซอร์อะไรครับเออสปอนเซอร์อะไรครับ
อ้าวพี่มี connection อะไรบ้างครับพี่
เราอยากได้อะไรบ้างอะ Corsair TT Thermaltake
อะไรคือ TT นะพี่
TT คือ Thermaltake ครับมีคนบอกให้ไปเซเว่นอะถ้าเอาสปอนเซอร์อะ พอได้หาปะ
เปาเปาเปาขำอะไร
แห้งเหรอ
เปาพี่ไม่ค่อยตลกกับพี่ไม่ค่อยตลกกับแกนะช่วงเนี้ย
พอดีอ่านมา โทษคนพิมพ์แล้วกันนะ
แกตลกอะไรนักหนาวะเพื่อนฮะเปา
โทษคนพิมพ์มาแล้วกันพอดีอ่าน ตามเมนต์อะ
แกตลกอะไร หึ เอ้า
โทษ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  อ่ะน้องเข้าเรื่องเลยแล้วไงต่อนะครับ
เราเล่นครับพี่เราเล่น
น้องอยู่ปะเนี่ย
มาพี่
ฮาอยู่อะดิฮาอยู่อะดิใช่ปะ
หาจริงครับพี่หามาก
โอเคแล้วไงต่อ
คือยังไงครับพี่ที่พี่บอกนี่คืออะไร คือได้อะไรบ้างนี่คืออะไร
คือมันอาจจะเป็นแบบ มันอาจจะเป็นแบบ gaming gear หรืออาจจะเป็นแบบเป็นแบรนด์หรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเป็นแบรนด์แบบอ่ะสมมติอ่ะเอาง่ายๆออฟตัสอย่างเงี้ยอ่ะ อ่ะ
ออฟตัสเคยมาถามผมแล้ว
นี่ก็เอ่ย อ่ะ
แต่บอกเขาว่า
อย่าอย่าอย่าอ่ะว่าไป
ไม่คือเขาก็นั่นแหละคือเขาไม่โอเคกับราคาเขาก็เลยไม่เอา
อ่า
เขาหายไปเลย
อ่า
ใช่พี่
แล้วก็พี่ติดต่ออะไรให้อะไรอย่างเงี้ย คือพี่มองว่า
มีคนทำอาหารหน้าบ้านนั่นแหละ
มันแบบ คือ I have อะมันโอเคแล้วคือ
ใครไม่รู้ แก๊งฮาเลมอะ
เราสามารถใช้ I have สลับกับอันอื่นได้ไงนึกออกไหมน้องคือไม่ต้องแช่ I have ตลอดน้องจะได้มีรายได้เพิ่มด้วยเนี่ยพี่อยากให้เป็นอย่างนั้นมากกว่า คือสลับพี่แบบสลับไปสลับมาอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับใครครับพี่
ซึ่งบางคนอ่ะ ฮะ
สลับอะไรครับพี่
เอาก็สลับโลโก้ไงคือบางคนเขาก็จะมีโลโก้แบบอ่ะสมมติ DX Laser AMD อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ I have อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะมันก็สลับกันได้ คือไม่ต้องแช่ I have ตลอดไปอย่างเงี้ยนึกออกไหม คือสลับไปสลับมาวิบวับวิบวับวิบวับมาออฟปัส
อ๋อ
G Beat อะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าเชื่อว่ามีคนสนใจ
อ๋อเรียกว่าค่าสลับค่าสลับค่าสลับโลโก้อะพี่เขาเรียกว่าค่าสลับโลโก้
มันไม่ใช่ค่าสลับหมายความว่าเราก็รับสปอนเซอร์หลายตัวสิใช่ไหมน้องจะได้รับน้องจะได้มีรายได้ไง
อ๋อ
เออแต่ว่าเวลา show up อ่ะก็สลับไปสลับมาได้หมายความว่าโชว์ I have 5วิแล้วก็โชว์อย่างอื่น5วิแล้วก็ไล่ไล่ไล่ไปจนวนมาเจอที่ I have ใหม่ไงมันจะได้มีทางเลือก
อ๋อ
ใช่อันนี้พี่เปาหวังดีเพราะพี่มองว่าเออมันแบบน้องรับงานได้รับได้แล้วก็
เขาอยากได้ไหมล่ะพี่ลองถามเขาดูเขาอยากได้ไหมพี่ถามเขาดูไหม
โอ้รอเฮียแหละคนถามกูตลอดอ่ะ ก็ถ้าวันไหนอ่ะมี vendor มาเดี๋ยวพี่เสนอให้พี่คุยได้เพราะเรามีแบบคนดูหรือว่ามีฐานคนดูที่มันเยอะอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นแบรนด์ที่ คือถ้าพูดตรงๆอ่ะถ้าสมมติมันเป็นแบบอ่ะสมมติ Corsair สมมตินะ Corsair ที่เป็นแรมอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่แบบเออมันก็ดีถ้าน้องใช้มันน้องก็จะได้ด้วยอะไรด้วยแล้วสุดท้ายก็ ถ้าเขาซื้อ Corsair เขาซื้อที่ I have ไงรู้กันอยู่แค่นั้นเอง
มาครับโปรโมชั่นเดือนนี้ครับมาครับเข้าสปอนเซอร์ผมเดือนนี้คิดแค่10,000ครับผม10,000
แต่น้องได้ผลลัพธ์จากคอแซร์
บาทครับผมมาครับหนึ่ง
คุย
รับแค่เดือนนี้นะครับใครจะเข้าครับมา
ถูกจังวะ ถูกจังวะไอ้สัตว์ เหี้ย
<laughs>
ถูกที่ผายบ้าเลยเดือนละหมื่น
เอามันแค่ผมไม่ได้เปิดกล้องไงพี่ผมไม่ได้เปิดกล้องไง
ก็คือรับได้แหละ อ๋อโอเคครับ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับเปิดกล้องไม่เปิดกล้อง
20,000ครับ 20,000ครับ 20,000ครับ20,000 20,000ครับ 20,000
โอ้โห โอเค ก็อย่างที่บอกแหละก็มันก็ได้แล้วก็อย่างที่บอกก็คือเปิดโอกาสให้น้องได้รับงานอื่นๆด้วยเดี๋ยวพี่จะเป็นคนหางานมาให้แทนอะไรอย่างนี้ ใช่อาจจะเป็นไนท์จอดหรืออาจจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมา
แล้วถ้าเนี่ยคอแซเข้าแล้วเนี่ยคือเข้ามาแล้วนะพี่คือเป็นสปอนเซอร์แล้ว คือเนี่ยเป็นสปอนเซอร์แล้วเนี่ยตอนนี้คือยังคือถือว่าเขามาเป็นสปอนเซอร์อะ
เออ อ่าสมมติ
แล้วพี่เนี่ยยังจะให้ผม32อยู่ไหมแรมเนี่ย
แจ็ค มันคนละเรื่องกัน ไอแรมเนี่ยเมื่อไหร่ก็ได้ มันไม่เกี่ยวกับว่าแรม Corsair แล้วพี่ต้องให้น้องแรม32ต้องแยกแยะก่อนแล้วบอกแรม32 กับแรมคอแซ
อ๋อมันไม่เกี่ยวแล้วพี่มันไม่เกี่ยวเนาะ
มันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ก็มึงต้องไป requirement กูอะ
ผมเห็นข้อความพี่แล้วพี่แต่ผมตอบไปแล้ว
อ่า
ผมตอบไปแล้วผมตอบในใจพี่
เนี่ยมันก็เป็นนิสัยอย่างเงี้ย มันก็เป็นอย่างเงี้ย เคยตอบบ้างไหมเคยตอบเพื่อนไหมเดี๋ยวพี่อันนี้พี่อาทิตย์ตอบไหมพี่อาทิตย์ตอบไหม
พี่แต่พี่ก็ถ้าผมไม่เล่นโทรศัพท์ก็ ตอบตอนเล่นวันสองวัน
โอเค โอเคเอาแล้วส่วนใหญ่ไม่ค่อยเล่นโทรศัพท์เหรอ ว่างๆทำไรอ่ะ
อืม
อยู่เฉยๆทำไรอ่ะ พี่ยังเล่นโทรศัพท์เลย
อยู่เฉยๆก็ คิดได้ไปเรื่อยอะพี่
อยู่เฉยๆโดยที่ไม่เล่นโทรศัพท์เนี่ยนะ
มันก็มีช่วงเล่นนะพี่เดี๋ยวก็มันก็มีช่วงไม่เล่นแหละช่วงไม่เล่นก็มีช่วงเล่นก็มี
อยู่ยังไงวะอยู่ยังไง ไม่เล่นทำอะไรไม่เล่นทำอะไรไม่เล่นทำอะไร
ไม่เล่นก็ เอาแบบกิจวัตรตอนนี้นะพี่อ่ะปีนี้นะที่เริ่มเพิ่งเริ่มมา22วันเนี่ย
อ่ะ เล่ามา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 เอาปีใหม่เอาปีใหม่มา22 วันอ่ะเล่ามา
อ่ะตื่นมาก็ตื่นเช้าเดี๋ยวนี้ตื่นเช้ามากตื่น8-9 โมง
อ่าอ่าเห็นละเห็นละอันนี้เห็นอันนี้รู้อยู่อันนี้รับได้
อืมแล้วก็
ตื่นเช้านะ8-9 โมงนอนตีหนึ่งตีสองหรือเปล่าตีสอง
ใช่ใช่พี่ตี 1ตี 2
ตีหนึ่งตีสองตื่น8-9 โมง6 ชั่วโมงอ่ะถือว่า make sense 8-9 โมงแล้วไงต่อ
ก็ ออกกำลังกายนิดนึงไม่ได้ออกเยอะพี่
อืมมีออกกำลังกายด้วย
ใช่พี่
ยังไงยังไงออกแบบแนวแบบไหน cardio ยก weight หรือว่าแบบ bodyweight หรือยังไง
body
ตาม YouTube หรือว่า ไง
body
bodyweight bodyweight โอเค bodyweight
ใช่
ดึงคอไอ้ push up อะไรเงี้ยนะ plank อะไรเงี้ยนะ
ใช่ใช่พี่แต่ไม่ได้ออกเยอะครับคือแบบก็คือออกก็คือแค่ออกอะพี่
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่าแค่ออกแค่ออก20 นาทีอะ
ก็ อ่าใช่ประมาณครึ่งชั่วโมงพี่ประมาณครึ่งชั่วโมง
อ่าครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงอ่าแล้วไงต่ออาบน้ำ
อาบน้ำกินข้าว
อ่า
กินโปรตีน
แล้ว อะกินเวย์ด้วยเหรอ
ใช่พี่
เย้
กินมาใน
<laughs> มึงยก weight มึงกินเวย์ได้ไงอะ
อ้าวมันไม่ต้องกินมันไม่จำเป็นนะพี่ผมว่า ผมไม่เกี่ยวไปยกเวทอะแม่งเจ็บ
เออพี่เคย
แม่งมือแตกพี่
พี่เคยพี่เคยเล่น weight มาก่อนพี่เคยกินโปรตีนมาก่อนดังนั้นเนี่ย
มือมือคือผมลองไปยกแล้วมือ
ไอไอ
1,000 ล้านปีแล้ว
มันแตกอะ
เข้าใจไอที่กินอยู่มันเป็น mass gainer หรือว่าเป็นเวย์โปรตีนล้วนๆ
โปรตีนปกติ
หรือว่ามี carb มีคาร์โบไฮเดรตด้วยไม่มีคาร์โบไฮเดรตใช่ไหม
น่าจะเป็นล้วนเลย
คือไม่ต้องการเพิ่มน้ำหนักใช่ไหม
ใช่พี่คือน้ำหนัก ก็ช่วงนี้ก็กินเยอะกว่าเดิมนะพี่
น้ำหนักขึ้นน้ำหนักขึ้นไหมคือไม่ต้องเพิ่มน้ำหนักใช่ไหมเพราะเพิ่มน้ำหนักมันต้องกินคาร์โบไฮเดรตเยอะด้วยไง
คือน้ำหนักไม่ได้เพิ่มพี่ ผมไม่ได้เอาน้ำหนักขึ้นขนาดนั้น
อ่า อ่าฮะ
ก็กินปกติแต่ว่าก็แค่ต้องการพวก กล้ามเนื้อมากกว่า
เสริมเข้าไป
ใช่พี่ต้องการกล้ามเนื้อไม่ต้องการน้ำหนัก
อ่า ต้องการ lean lean อ่ะต้องการ lean lean อ่ะว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่พี่ต้องการเลีน
get lean lean ก็คือ lean lean อ่ะให้มันเข้าทรงหน่อยอ่ะให้มันมีทรงอ่ะอ่ะโอเค
ใช่ครับพี่แล้วก็พาแล้วก็ไปส่งหลานหน้าปากซอยไปวิ่ง
ส่งหลานหน้าปากซอยนี่มันยังไงวะ
หลานผม คือให้หลานไปวิ่งออกกำลังกายเองครับพี่ สิบห้าโล
อ่าฮะ หลานวิ่ง15 โล
ใช่ใช่ครับ
มันวิ่งเยอะจังอะ15 โล
วิ่งแค่ไปปากซอยก็กลับมาพี่
ไกลนะ15 โลอะ
ไปกลับก็30 โลพี่วันหนึ่งตอนเช้านะนี่แค่ตอนเช้า ส่วนตอนเย็นก็
หลานเนี่ยนะ
ใช่ครับใช่
เฮ้ยมันวิ่งมาราธอนแล้วนะ
ฝึกทุกวันครับพี่เพราะว่า
ไปกับ 30 โลนี่มาราธอนเป็น32 โลปะหรือสี่เออมาราธอน42
ใช่ใช่ครับพี่
โล42 โลอันนี้มันเกินฮาล์ฟมาราธอนอีกนะ
ใช่ใช่พี่ 42 โล มัน ต้องฝึกอะครับพี่ต้องฝึกตั้งแต่เด็กเขาว่าเด็กจะจดจำพฤติกรรมตัวเองไง
เด็กแต่หลานอายุเท่าไหร่อะ
8 เดือนพี่
เนี่ย พอกูคุยมีสาระมึงก็อย่างเงี้ย
เอา
ทุกที
หลานผมเดินได้ตั้งแต่หลานผมเดินได้ตั้งแต่5
นี่พี่
เดือนนะพี่พี่รู้ปะ
อันนี้พี่เท้าคางคุยกับเราแบบจริงวิเคราะห์แบบจริงๆจังๆเลยนะแล้วเขาปั่นพี่อ่ะเห็นไหมเนี่ยเราติดเล่นอ่ะเราติดเล่นอ่ะ Jackeyy
ไม่ได้ปั่นพี่ อันนี้ไม่ได้ปั่นจริงเอาผมคือหลานผมเดินได้ตั้งแต่5
ใช่
เดือนนะพี่
555,555
ลูกกู8 เดือนกูยังอุ้มอยู่เลยวันเนี้ย
ใช่เหรอพี่
ไม่พี่เดี๋ยวนี้มัน
เออ แล้ว8 เดือนวิ่งมาราธอนได้ไงล่ะดูดิเพื่อดูดิเจสเพื่อเดี๋ยวแจ็คปั่นนะเพื่อนสั่นเราอ่ะเพื่อ
พี่คือผมจะบอก พี่คือ ไม่พี่เด็ก
ไอ้แจ็คเพื่อไอ้เพื่อ
ยุคนี้คือแบบเกิดมา
แล้ว
ทำไงล่ะเพื่อ
3-4 เดือนเขาวิ่งได้แล้วพี่เดินได้แล้ว
ใช่อ่ะเพื่อดูทำพี่ดิเพื่อ
ตอนเย็นคือตอนเย็นก็
มันจริงจังจัดอ่ะมันเมมอ่ะตอนแรกมันเมมกับพี่อ่ะตอนหลังมันหลุดอ่ะมันไปฟังอะไรไม่รู้มันดูหลุดอ่ะ
ตอนเย็น ตอนเย็นก็ให้ยก
แล้วอาจจะ มีเช็ดว่าแบบ
แบบ
อ่ะเอาว่าไป
คือผมมาไม่เล่น weight ใช่ไหมพี่แต่แบบคือผมอะไปส่งหลานที่ฟิตเนสมีครูเทรนเนอร์อะไรเลยยืนรอสามคนอะประกบอะ
อ่าอ่า อ่า โอ้โห คือส่งหลานเข้าเทรนเนอร์เลย
ใช่ใช่พี่เข้าไป train เลยตั้งแต่เด็ก
โอ้เข้าฟิตเนสเลยแล้วเทรนเนอร์ต่อเลยอ๋ออ๋อ
ใช่พี่แล้วก็คือให้เขายก weight เล่นเวลา100
อ๋อ
โลซ้ายขวาวันละ100
อืม
วันละ30เซตมั้งพี่ที่ยกวัน
หลานที่ร้องทุกวันเนี้ยนะ
ใช่ใช่พี่
ที่ร้องทุกวันนี้ร้องเพราะเจ็บเพราะว่าไอ้นี่ปะ pain ปะ
ใช่พี่คือถ้าร้องเนี่ยถ้าร้องคือจะเพิ่ม1
แบบ no gain no pain ปะ
กิโล ทุกวัน
ดี
ใช่พี่
นึกออกไหม no gain no
ค่ะ
ใช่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 
pain คือถ้าคุณไม่ยกเนี่ยคุณก็จะไม่เจ็บนะ
ใช่
ถ้าคุณเออเข้าใจเข้าใจถ้าคุณไม่เจ็บคุณจะไม่แข็งแกร่งอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าร้องเนี่ยถ้าร้องแอะหนึ่งเนี่ยคือโดน1 โลละ
อ่า
คือเพิ่ม
อืมเพิ่มน้ำหนัก
ใช่ครับ
แล้ว limit เท่าไหร่อ่ะ
limit ก็คือตอนนี้ล่าสุดยกล่าสุดตอนนี้285พี่ ต่อข้าง
285โลเลยเหรอ
ใช่ใช่พี่
ต่อข้าง
ใช่ใช่พี่
อันนี้ ไอ้เจส
ครับพี่
เจสเชื่อกูดิเพื่อนเชื่อกูดิเพื่อนกูตันกับเพื่อนกูตันกับเพื่อน มันบอกว่ายกน้ำหนักข้างละ285โลอ่ะเพื่อน
อยู่ในห้องยก weight ประมาณชั่วโมงหนึ่งพี่แล้วก็ออกมา ไอเนี่ยยกไอแบบ
อ่า
เอายางอะพี่คือพี่เคยเห็นยาง10 ล้อปะยางแมคโครอะ
อ่าเคยเห็นเคยเห็น
ที่เขายกกันแล้วเขาก็ปล่อยทิ้งนั่นแหละเขาทำกันด้วยเพราะว่า body มันจะได้ใช่ใช่ใช่ครับใช่ใช่
อย่าบอกนะ อ่า ยกขึ้นยกลงเนี่ยนะยาง 10 ล้อเนี่ยนะ อุ้ย
อุ้ย
ตอนนี้แบบ
อุ้ย
กล้ามเขาเป็นยังไงบ้างอ่ะแบบ muscle เขาแบบอะไรหุ่นเขาอะไรอย่างเงี้ย
หุย
อุ้ย
หุยเฮียรู้เฮียบ้างเนี่ยมาถึงมาหุ
เป็นแบบยังไงอะ
อุ้ย
ยเลยเฮีย
ก็พี่เปาไงมึงไม่ได้ยินพูดอ่ะ
คือวันหยุด
กู
อุ้ย
ผมก็พาเนี่ยคือเด็กเด็กปกติอะคือเด็กจะดำน้ำไม่
ตกใจกูตกใจ
เฮีย
อ๋ออ๋อ
ได้ถูกไหมพี่
บ้าเบียปั่นเพื่อน
คือวันหยุดเนี่ยผมพาหลานไปว่ายน้ำใช่ปะคือผมโยนลง
อ่าฮะ อ่าอ่า
แม่น้ำปิงอะพี่ผมพาไปเลยแม่น้ำปิงอะผมโยนลงแม่น้ำกลางสะพานอะ
เออ เออ
ผมไปฝึกดำน้ำอะอยู่45
เออ
นาทีอะ
โผล่ที่โผล่ที่อ่าวไทยหรือเปล่าหรือว่าไง
ใช่คือจะไปโผล่ทีคือจะติดพวกบางแสนอะไรเงี้ยพี่ พัทยาอะไรเงี้ย
อ่าวไทยเลยนั้นอ่ะ
ใช่ใช่ครับพี่ใช่
คือไหว้เนี่ยสลับกันเลยไหมวันนี้ไหว้ปิงวันต่อไปไหว้ยม
ไม่ขึ้นจากน้ำพี่ไม่ขึ้นจากน้ำคือไม่ขึ้นจากน้ำ
ปิงวังยมน่านไม่ขึ้นทางน้ำด้วย
ใช่ครับคือจะขึ้นมาหายใจก็คือต้องถึงฝั่งก่อนถึงจะหายใจได้
อืม อันนี้ฮึบฮึบเดียวผ่านเลยหรือว่ายังไงอ่ะ
คือเขาจะทำอย่างนี้ตอนแรกก็คือไม่ผ่านตอนแรกครึ่งทางก็ขึ้นมาหายใจผมก็แบบเดี๋ยวถ้าไม่ลงไปนะเดี๋ยวโดนเวทอีก300
เออ
กิโลเขารีบทำไม่ได้
อ๋อเข้าใจเข้าใจคือสามารถหายใจทางเขาหายใจไหมในตอนที่จังหวะหายใจ
เขากั้นหายใจตั้งแต่ลงไปน้ำเลยพี่
อ๋อคือในน้ำเขาไม่ได้หายใจเขากั้นหายใจขนาดนั้นเหรอ
ใช่พี่ ใช่
โอ้โหปอดต้องใหญ่ขนาดไหนวะนะทำไมมันหายใจได้นานขนาดนั้นวะน่ะ
คือขึ้นฝั่งมาเนี่ยคือแบบไม่มีการหอบด้วยไม่มีอากาศอะไรเลยพี่ขึ้นมาเหมือนคนปกติอะ
เออ เออเออเออ
แบบเหมือนเป็นยอดมนุษย์อะพี่คนเนี้ย
เออ แล้วเขาวิดพื้นไหมเขาวิดพื้นไหม
วิดพื้นไหมเขาใช้นิ้วเดียวพี่วิดพื้นอะนิ้วชี้ขวา
เออ นิ้วเดียว
push up อะ
อืม
ใช่พี่ใช้นิ้วขวา push up ใช่ใช่พี่
ผู้ชอบอะนะ เออแต่ปกติเนี่ยคนทั่วไปเนี่ยเวลาวิดพื้นเนี่ยเขาจะดึงเขาจะผลักตัวเองออกจากพื้นนะแต่หลานแจ็คเนี่ยน่าจะผลักพื้นลงไปหรือเปล่า คือตัวหลานยังอยู่ที่เดิมไงแต่ผลักพื้นลงไปไงพื้น
ไม่ครับพี่เขาไปวิดพื้นบนเพดานครับ
เออ ฮะ
พี่ไม่เคยฝึกลูกเหรอพี่
วิดพื้นแบบ gravity เหรอวิดพื้นแบบฝืนแรงโน้มถ่วงนี่คือคุณไม่ได้ใช้กล้ามเนื้ออย่างเดียวนะคุณจะเอาชนะแรงโน้มถ่วงเลยนะคุณแจ็คหมายความว่าคุณขึ้นไปข้างบน
ใช่ใช่ครับพี่
แล้วคุณฝืนแรงโน้มถ่วงขึ้นไปในการวิดอีกนะ
ใช่ครับคือเพราะว่า
นี่มันพอๆกับการออกตัวของอพอลโลเลยนะอพอลโล13จำได้ไหมที่เราต้องขึ้นกระสวยอวกาศฟืดขึ้นไป นึกออกไหมคือการชนะแรงโน้มถ่วง
แล้วทีนี้คือผมมาต้องการสปอนเซอร์ไงพี่คือน้องๆมันก็ไอ้นี่ไง
อ่า อ่าอ่า
เอาจริงอ่ะคือผมอยากให้น้องๆมีสปอนเซอร์ติดจอกันบ้าง
อ่าอ่าอ่าฮะ
พี่คุยได้ไหมเรื่องเนี้ยพี่
ได้ อันนี้เอาจริงจริงหรือจริงจังอันพี่งงเอาดีๆคือจะมีสปอนเซอร์โอเคจะมีสปอนเซอร์ติดจออยากให้น้องไม่มีกันบ้าง ใช่ไหมทั้งหมดใช่ไหมหรือว่าใน
ใช่ครับ ใช่พี่ถ้าพี่คุยได้อะถ้าพี่คุย
นามแบบในนามเมือง
คือถ้าพี่คุยได้คือก็จะ
ที่คุยได้ในนามเมืองแฟมหรือว่าจะในนาม JK หรือว่าอ้าว
เอางี้พี่ในนามเมืองแฟมอ่ะแล้วพอคนมาเล่นเมืองแฟมเป็นสตรีมเมอร์สามารถคุยได้ไหมว่าอ่ะคุณจะต้องมีเงื่อนไขเท่านี้คุณถึงจะได้รับสิทธิ เป็นมีสปอนเซอร์เป็นพวกตึ๊ดๆ
ถ้าอย่างนั้นนะพอถ้าอย่างนั้นนะพอคุยได้ก็คือเชื่อมเมืองแฟมกับไอ้นี่เลยเออโดยพี่เป็นเอเย่นให้
อ่า ใช่พี่เอเจนซี่
เออ เออเดี๋ยวพี่จะคุยให้เออเดี๋ยวพี่ไม่หักนะรอบไอเดย์เนี่ยต้องชี้แจงก่อนรอบไอเดย์เนี่ยพี่ไม่หักนะ
แต่40,000คือไปแล้วแน่นอน
ไม่หัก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 ไม่เอาสักบาท พี่ให้เบอร์ไป10เจ้าพี่โพสต์ในเฟซส่วนตัววันเดียวไอ้ชั่วโมงเดียวคนทักมาเป็น10พี่ให้เบอร์เดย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 ์ให้เดย์ตัดสินใจเอง่ 10คน
แต
แต่อะไร
10%
ไม่มี ไม่มี
แล้วคือ
ไม่มี
พอเขาว่ายน้ำเสร็จใช่ไหมพี่เขากลับมาปุ๊บเอ้ยเขาอยากลองขับมอไซค์ผมให้ขับแดด ลูกโตโมเต็ม เราโลท้องด้วย
อืมฮึ เข้าใจ คือ
ผมพาเลยผมพาให้เขาขับอ่ะ
ใส่แดดลูกโตตัวไม่ไอแดดเนี่ยมันตัวไม่มันตัวเข้าใจมันตัวมาแชงเข้าใจเข้าใจแต่ว่ามันไอตัวแดดเนี่ยมันตัวมันเป็นโดนัทหรือตูดเป็ดอ่ะต้องบอกอย่างนี้ก่อน
ผมพาไปเชงอ่ะ สนามแรกเล่นล้านกว่าบาทพี่สนามแรกเล่นกันอะ อืม
มันมีสองโมเดลนะตูดเป็ดกับโดนัทเนี่ยโดนัทนี่คลาสสิก
มันเป็นตัวเก่าพี่เป็นตัวเก่าพี่เป็นตัวเก่า
แต่ตัวเก่านี่มันโดนัทเออแต่ถ้าเอาสุดต้อง LS
อ่าใช่เป็นตัวเก่า ใช่ใช่พี่
LS LS เออ
ใช่ใช่คือแล้วทีนี้คือพอแชงใช่ป่ะคือเชงกันอะเชงกันล้านล้านกว่าบาทเนี่ย
อ่า เชงเชงลงเชงลงเชงลงโดดปะหรือว่ายังไง
ใช่ใช่อืม ออกนอนพี่
อ่ะออกนอนโอเคออกนอนโอเคมือเปลี่ยนเกียร์
คือแบบ ใช่ใช่เป็นมือเปลี่ยนเกียร์แล้วแบบ
โอเค อืมอืมอืม
คือพอเขาแบบคือเขาพลาดรอบนึงเขาขับรถชน barrier มั้ง
เขาพลาดรอบดึงขับรถชนเนี่ย
แต่เขาไม่เป็นไร
barrier เอาเหรอนึกว่าท่อดาดท่อดาดไหมเขามีรอยท่อดาดอะไรไหมท่อดาดตรงน่องตรงอะไร
ใช่ ไม่มีพี่คือร่างกายกลับมาปกติเลยเดินเดินอ่ะคือ
อ๋ออ๋อ
รถไปนู่นแล้วแต่เขายังเดินแบบเดินไปเอารถอ่ะ
อ๋ออ๋อ อ๋อฮะอ๋อฮะอ๋อฮะแข็งแรงนะ
ชิล
โอ้โห
ใช่ใช่พี่
เออ
แล้วทีนี้เขาก็แบบเออก็แบบไม่ได้แชมป์ก็ผมก็เอ้ยไม่เป็นไรไม่เสียตังค์ตรงนี้ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปฝึกออกกำลังกายกันต่อ
อืม อ๋อเข้าใจแล้วอืมกลับไปออกกำลังกายกันต่อ
ใช่ครับ
แล้วทีนี้เรื่องสปอนเซอร์เนี่ยจะให้พี่คุยในแบบในแนวในนามแบบ
แล้วทีเนี้ ยคือวันมันมีวันนึงพี่คือมันมีวันนึงผมนี่แหละ
I have กับแฟมเลย เออเข้าใจเข้าใจ
ผมพาเขาไปคือจะไปฮาร์เบอร์แลนด์
อ่า ก็คือไอ้ฟิตเนสออกกำลังกายนั่นแหละไอ้ฟิตเนสออกกำลังกายที่เป็นเทรนเนอร์รอสามคนนั่นแหละถูกต้องไหมล่ะเออที่เขาวิดพื้นบนเพดาน
ที่เขาคือเขาเดินแบบ ใช่ใช่ ใช่
คราวนี้ต่อแล้วก็เสร็จต่อไปออกกำลังกายที่ไหนนะ
ไปฮาร์เบอร์แลนด์เป็นแลไอที่เป็นเด็กเล่นนะพี่
ทำไปเลยอะไรนั่น อ่า
คือเดินไปเหยียบ
อ่าเข้าใจเข้าใจ
เดินไปเหยียบเนี่ยเหยียบบ้านลมอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
คือจังหวะเหยียบเนี่ยคือจังหวะเหยียบเนี่ยแหละคือแบบ
เรื่องเหยียบบ้านลมเลย เออ ยังไงเหยียบแล้วมันยังไงสปอนเซอร์เข้าหรือว่ายังไง
เหยียบแล้วกลับพี่เพราะว่าไม่มีตังค์จ่ายค่าเข้า
อืม เฮ้ย เราอดดูเลยว่าถ้ามันเหยียบแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นแต่เหยียบแล้วแค่กลับ
ตังค์ไปไม่พอพี่ตอนนั้นไม่ได้พกเงินสดไปด้วย
เพราะว่า ไม่มีตังค์จ่ายอืมเข้าใจเข้าใจวิ่งกลับไม่ใช่เหรอไม่ข่าวเพราะตอนนั้นมีข่าวว่าโยงกับไอ้ตัว
ใช่พี่วิ่งกลับตั้งแต่เวสเกตมาตรงฟิวเจอร์อะพี่
วิ่งที่เป็นสาวที่พอที่ใช่ไหม อ่า
วิ่งตลอดทางเลย
วิ่งกลับตั้งแต่เวสเกตมาฟิวเจอร์วิ่งไม่หยุดเลยวิ่งอย่างเดียวเลย
ใช่พี่คือแบบของจริงคนนี้ของจริง
อืมฮึอืม เอาแล้วไม่ได้เอาแล้วแดดนี่แล้วไม่ได้ขับแดดกลับเหรอ
ไม่ไม่พี่วิ่งกลับมาที่บอกว่าวิ่งกลับมาเอาเงินที่วางอยู่หน้าบ้าน
อ่า อ๋อ
คือเศษ12 บาทอะที่วางไว้อยู่พี่นั่นแหละ
อ๋อ
คือมันขาด 12 บาท
เออขึ้นรถเมล์ไป
ไม่ขึ้นวิ่งกลับไปเหมือนเดิมพี่
อ่า ขึ้นรถเมล์เออต่อไหมต่อไหมหลังรีต่อต่อไหม อีกสักยกไหมพลังมันอีกสักยกไหม